วัฒนธรรม วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอัตลักษณ์ของภาคใต้ นำมาสู่การสร้างสรรค์ทางด้านอาหารที่โดดเด่น ภายใต้กิจกรรมการพัฒนาร้านอาหารเชฟชุมชน อาหารถิ่น อาหารไทยภาคใต้ โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ในชุมชน ด้วยการต่อยอดวัฒนธรรมอาหารถิ่น อาหารไทย สำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยว ผ่านการยกระดับร้านอาหารชุมชน การนำเสนออาหารยอดนิยม รวมถึงพัฒนาบุคลากรในชุมชน ในการทำธุรกิจด้านอาหารแบบมืออาชีพ ซึ่งเป็นรากฐานสำหรับการสร้างหนึ่งครอบครัว หนึ่งทักษะซอฟต์พาวเวอร์ ตลอดจนปูพื้นฐานและสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนกลายเป็นแหล่งผลิตของอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อาหารพื้นถิ่นได้ ผ่านการยกระดับและสร้างมาตรฐานในพื้นที่เป้าหมาย สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ในฐานะผู้รับจ้างได้ดำเนินการสำรวจและเก็บข้อมูลชุมชนในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อจัดทำข้อมูลรายละเอียด เชิงกายภาพ วิถีชีวิต อัตลักษณ์ และวัตถุดิบของชุมชน รวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลกับร้านอาหารชุมชนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อรวบรวมข้อมูลให้แก่ตัวแทนผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรที่เกี่ยวข้อง อาทิ สมาคมเชฟประเทศไทย สถาบันอาหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัย ร่วมกันตัดสินคัดเลือกร้านอาหารชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ร้านอาหาร และมีผู้เข้าร่วมการอบรมไม่น้อยกว่า แปดสิบ คน สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ มีร้านอาหารชุมชนผ่านการคัดเลือก ยี่สิบสอง ร้าน ร่วมการพัฒนาและอบรมเชิงปฏิบัติการ เมื่อวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมลิกอ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้รับเกียรติจากนายโดมถนอมบูรณ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ มาเป็นประธานเปิดพิธีในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยตัวแทนจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ และภาคที่ สิบเอ็ด ร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ด้วย โดยร้านอาหารที่ผ่านการคัดเลือกต้องเข้าร่วมการอบรมจำนวน หกสิบ ชั่วโมง ภายใต้หัวข้อ การคำนวณต้นทุน การพัฒนาเมนูอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่า การบริหารจัดการของเสีย การบริหารจัดการงานครัว การบริหารจัดการสินค้าคงคลังและวัตถุดิบ มาตรฐานความปลอดภัยและสุขลักษณะที่ดี การตลาด การสร้างแบรนด์ การสร้างเรื่องราวหรือ Storytelling เทคนิคการถ่ายภาพ และการให้คำปรึกษาแนะนำเบื้องต้น เพื่อการพัฒนาเมนูอาหารสู่เชิงพาณิชย์ และการบริหารจัดการร้านอาหาร นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากเชฟสมศักดิ์รารองคำ นายกสมาคมเชฟประเทศไทย และเชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ กรรมการบริหารสมาคมเชฟประเทศไทย ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ตลอดการดำเนินกิจกรรม
สวัสดีครับ ผมเชฟสมศักดิ์ลานองคำครับ เป็นนายกสมาคมเชฟประเทศไทยครับผม เราหมายความว่าเชฟประชันเนี่ยเริ่มต้นสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ซึ่งละเอียดมาก หายากมากสอนตั้งแต่การทำขั้นต้นต่างๆ แล้วพัฒนาขึ้นเริ่มยากขึ้น ผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของผู้ประกอบการ และสามารถนำไปต่อยอดได้ ในธุรกิจของเขาเองในธุรกิจของพื้นที่ในท้องถิ่นครับผมแต่ภาคอื่นโดยทั่วๆไปจะเหมือนกันเป็นการอบรมนะครับ แต่ว่าการอบรมที่นี่ละเอียดมาก ผมเชื่อว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเดียวที่มีเที่ยวที่เขตภาคใต้ของเรา เพราะว่าหลังจากเริ่มต้นจากวิชาการต่างๆแล้ว วันสุดท้ายจะมีการทำของจริงและมีการตกแต่งจานในในสไตล์ food stylist ซึ่งไม่มีที่ไหนทำครับ นี่เป็นที่แรก ผมว่าเป็นที่เดียวด้วยครับ
เมื่อเสร็จสิ้นการพัฒนาและอบรมเชิงปฏิบัติการ ร้านอาหารชุมชนจะได้รับคำปรึกษาแนะนำเชิงลึกแก่กลุ่มเป้าหมาย ระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบแปด ชั่วโมง ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์อาหาร สู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรม และเตรียมความพร้อมในการขอรับรองมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหาร เช่น มาตรฐานแซน และมาตรฐานแซนพลัสและเมื่อสิ้นสุดกระบวนการอบรมเชิงปฏิบัติการ ร้านอาหารชุมชนได้พัฒนาเมนูอาหาร ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมอาหารในพื้นที่ภาคใต้จำนวน สาม เมนู คือ เมนูอาหารเดิมให้เกิดมูลค่าเพิ่มจำนวน สอง เมนู และเมนูอาหารใหม่จากวัตถุดิบท้องถิ่น หนึ่ง เมนู หลังจากนั้นทั้ง สาม เมนูดังกล่าวถูกนำมาสร้างการรับรู้ผ่าน food blogger หรือ cooking blogger ที่มีความน่าเชื่อถือ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก ได้รับการยอมรับจากประชาชนผู้ใช้สื่อออนไลน์ โดยมีผู้ติดตามจำนวนไม่น้อยกว่า แปดหมื่น คน และมีภาพลักษณ์ที่เหมาะสมต่อการนำเสนอร้านอาหารชุมชน เป็นคลิปวิดีโอสั้นจำนวน สี่ คลิป และกิจกรรมสุดท้าย คือ กิจกรรมการคัดเลือก Success Case จากร้านอาหารชุมชนที่ผ่านการพัฒนาและฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการร้านอาหารชุมชน จำนวนไม่น้อยกว่า สี่ ร้านอาหาร ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการเป็น Success Case รวมทั้งสิ้น ห้า ร้าน ดังนี้ หนึ่ง ร้านสำรับโนรา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นร้านอาหารพื้นถิ่นที่โดดเด่น ภายใต้แนวคิดเชื่อมโยงวัฒนธรรม วิถีชุมชน และธรรมชาติผ่านอาหาร โดยเลือกใช้วัตถุดิบสดใหม่จากเกษตรกรท้องถิ่น ที่ปราศจากสารเคมี มาสร้างสรรค์เป็นเมนูยอดนิยม เช่น ชุดเคยจี มัสมั่นหมูมะพร้าวอ่อน และมะพร้าวคั่วพริกเกลือ สอง ร้านบ้านคุณย่าเมืองตรัง จังหวัดตรัง เป็นร้านอาหารปักษ์ใต้ที่สะท้อนเสน่ห์ของบ้านสวนท้องถิ่นอย่างแท้จริง โดยเน้นรสชาติจัดจ้าน เข้มข้นจากวัตถุดิบท้องถิ่น มาสร้างสรรค์เมนูอาหารยอดนิยม เช่น บวบผัดไข่ใส่ปลาอินทรีเค็ม ต้มส้มกระดูกหมูย่างเมืองตรังใส่ใบส้มม้าว และทอดมันทรงเครื่องข้าวโพดกุ้งสด สาม ร้านอาหารชายทะเล เกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เป็นร้านอาหารริมทะเลที่มีบรรยากาศผ่อนคลาย โอบล้อมด้วยทิวทัศน์ของทะเลอันดามัน จุดเด่นของร้านคือการเลือกใช้วัตถุดิบสดใหม่จากชาวประมงท้องถิ่น มาสร้างเป็นเมนูยอดนิยม เช่น ข้าวมันทะเล ปลาทอดเครื่อง ไข่ตุ๋นลาวาหม้อไฟกุ้ง ซึ่งสะท้อนถึงความสดใหม่และความประณีตในการปรุงอาหาร สี่ ร้านขนมจีนหม้อดิน บ้านดั้งเดิมท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นร้านอาหารพื้นถิ่นที่มีความโดดเด่น ด้วยการเสิร์ฟขนมจีนในหม้อดินร้อนๆ เมนูแนะนำ เช่น แกงเขียวหวานไก่ สาคูลำไยสด ขนมจีนอูด้งเขียวหวานเนื้อวากิว ซึ่งปรุงด้วยเครื่องแกงทำเอง รสชาติเข้มข้น เผ็ดร้อน สะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินแบบชาวใต้อย่างชัดเจน ห้า ร้านข้าวหอม จังหวัดระนอง เป็นร้านอาหารพื้นบ้าน โดดเด่นด้วยรสชาติอาหารใต้แท้ เข้มข้น จัดจ้าน และใช้วัตถุดิบท้องถิ่นคุณภาพ มาสร้างเป็นเมนูยอดนิยม เช่น ต้มกะทิผักรวมกุ้ง แกงส้มไข่ปลา และข้าวมันเมี่ยงลอกอยอก เมื่อสิ้นสุดการดำเนินกิจกรรม ผลลัพธ์จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน เกิดการกระจายรายได้ ขยายโอกาสทางธุรกิจให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการพัฒนาบุคลากรด้านอาหาร สนับสนุนการยกระดับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทย ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป